พี่ว่าค้นพบตัวเองเลยไหมว่านี่แหละคือแนวทางที่ฉันชอบจริงๆอืม
นะไม่ไม่เคยคิดเลยว่าแบบเอ๊ะจะเราจะออกมามาเป็นวิทยากรมาเป็นอาจารย์
ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สุดคือเมื่อไหร่และเหตุการณ์นั้นสอนอะไรให้กับคุณ
ช่วงที่เปลี่ยนแนวทางของตัวเองจุดที่เริ่มรู้สึกเราเปลี่ยนตัวเราเองมากที่สุดก็คือเริ่มเข้ามาเรียกว่าเป็นวิทยากรอาสาของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ทำให้เราพยายามที่จะขวนขวายหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากคอนเทนต์ที่ทางตลาดให้แล้วก็มีออกไปถ่ายทอดเรื่องแนวคิดวิธีการของการบริหารเงินบริหารการลงทุนเนี่ยให้กับภาคประชาชน
ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกภูมิใจในตัวเองที่สุดคือเมื่อไหร่และเหตุการณ์นั้นสอนอะไรให้กับคุณ
ผมคิดว่าเป็นเป็นช่วงที่ ที่เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนแนวทางของตัวเองเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นพนักงานทั่วๆไปเนี่ยที่แบบทำงานมาก็ใช้ไปทำงานมาก็ใช้ไปเนี่ยนะจุดที่เริ่มรู้สึกเราเปลี่ยนตัวเราเองมากที่สุดก็คือเริ่มเข้ามาเรียกว่าเป็นวิทยากรอาสาของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
นะครับจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ทำให้เราพยายามที่จะขวนขวายหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากคอนเทนต์ที่ทางตลาดให้แล้วก็มีออกไปถ่ายทอดเรื่องแนวคิดวิธีการของการบริหารเงินบริหารการลงทุนเนี่ยให้กับภาคภาคประชาชน
ค่ะ
นะครับก็มีความสุขใจมากผมคิดว่าก็เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองแล้วก็มีส่วนร่วมในการที่จะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในภาพสังคมไทยให้เข้าสู่กระบวนการในการที่จะตระหนักรู้แล้วก็เริ่มลงมือทำในเรื่องของการวางแผนทางการเงินแบบจริงจัง
อืม ค่ะ
ครับ
พี่ว่าค้นพบตัวเองเลยไหมว่านี่แหละคือแนวทางที่ฉันชอบจริงๆ
คือไม่ไม่ได้ฝันไว้เลยนะไม่ไม่เคยคิดเลยว่าแบบเอ๊ะจะเราจะออกมามาเป็นวิทยากรมาเป็นอาจารย์มาเป็นคนที่เผยแพร่องค์ความรู้เนี่ยให้กับคนส่วนใหญ่เพราะผมเริ่มจากอาชีพที่แบบเหมือนอยู่ตัวคนเดียวซะส่วนใหญ่ก็คือ
อืม อืม
ทำงานเป็นเป็นโบรกเกอร์เป็น marketing เนี่ยก็ต้องอ่านข้อมูลนะแล้วก็คุยกับลูกค้าทางโทรศัพท์ซะส่วนใหญ่แล้วก็ผันตัวเองมาเป็น head dealer
อืม
นะครับซึ่งอยู่แต่ในห้องค้าอย่างเงี้ยเราก็ทำงานก็จบเป็นวันๆไม่ได้แบบออกมาไปบรรยายไปเจอลูกค้าหรือว่าไปเจอบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายมันเป็นการเปลี่ยนนะจากเคยอยู่ในมุมแคบๆเงียบๆก็มาสู่ในวงกว้างขวางมากขึ้นมีความสุขมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ คุณมองการใช้เงินเพื่อประสบการณ์กับสิ่งของอย่างไร คุณคิดว่าอะไรคุ้มค่ากว่ากัน
เวลาใช้เงินเนี่ย มันจะมีความต้องการ ขั้นพื้นฐานเบื้องต้นก่อนที่เป็นตัวตั้งหลักว่าเออเราอยากใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งของเหล่านี้มาใช้เพื่อเรียกว่าใช้เพื่อประโยชน์ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกเป็นความจำเป็นของชีวิตนะตัวเนี้ยผมให้น้ำหนักความสำคัญเนี่ยสูงมากแต่อีกน้ำหนักหนึ่งก็ขาดไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนเราเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความอยากผสมผสาน
ค่ะ
นะครับบางทีมันอาจจะเกินกว่าความจำเป็นนิดนึง
อืม
นะครับแต่เราก็อยากได้มาเพื่อความชุ่มชื่นหัวใจซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยจะต้องบริหารเรื่องนี้ให้อยู่ใน ความเรียกว่าสมดุลในโลกที่รายได้น้อยนะครับท่านที่ยังมีแบบรู้สึกว่าถ้าเราทำงบการเงินแล้วแบบรายได้เรายังแบบดูแล้วเอ๊ะมันยังปริ่มปริ่มน้ำนะครับยังไม่ค่อยสมดุลกับรายจ่ายอย่างเงี้ยไอ้อารมณ์ความรู้สึกที่อยากมีอยากได้ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องลดทันที
อืม อืม
นะครับส่วนส่วนที่สำคัญมากๆเลยในยุคสมัยนี้ก็คือเรื่องของอ่าการใช้จ่ายด้วยความจำเป็นจริงๆนะครับแล้วก็สร้างสมดุลระหว่างปัจจุบันกับอนาคต
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเรา ใช้เงินในปัจจุบันเนี่ยมากไปเงินในอนาคตเนี่ยมันมันจะไม่เหลือไม่มีใครสามารถทำงานได้ไปแบบตลอดชีวิต
อืม
นะเพราะเพราะฉะนั้นเขาถึงจะใช้คำว่าเกษียณ
คุณ คุณเคยประเมินหรือปรับแผนการเงินของตัวเองหรือไม่ เมื่อเป้าหมายการลงทุนเปลี่ยนไป
ผมคิดว่าเรื่องของการปรับแผนการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำไป ตลอดทุกช่วงชีวิต นะครับพร้อมๆควบคู่ไปกับการดูเรื่องแผนทางการเงินควบคู่ไปเพราะว่าบางทีเนี่ยเป้าหมายทางการเงินอาจจะเปลี่ยน
ค่ะ
ตามตามช่วงวัยที่เปลี่ยนวันปัจจัยที่เข้ามากระทบต่อความคาดหวัง นะครับในอนาคตเราเปลี่ยนเนี่ยแผนการลงทุนควรจะเปลี่ยนการที่เราจะต้องคอยทบทวนแผนการลงทุนหรือแม้กระทั่งในเรื่องของผลตอบแทนที่จะได้จากการลงทุนเนี่ยมันอาจจะต้องเปลี่ยนไปมีความจำเป็นมากๆเลยที่ในปัจจุบันตอนนี้ท่านผู้ชมหรือว่าคนที่คิดจะวางแผนทางด้านการเงินหรือวางแผนเกษียณเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าถึง นักวางแผนทางการเงิน CFP หรือแม้กระทั่งที่ปรึกษาทางการเงิน เอ เอฟ พี ที เพื่ออะไรครับเพื่อเขาจะได้มาคอยเช็คสอบนะครับแล้วคอยปรับเปลี่ยนแผนเนี่ยให้มันสอดคล้องกับความต้องการ ของแต่ละบุคคลแต่ละท่านเนี่ยซึ่งซึ่งมันอาจจะเปลี่ยนได้ขณะเดียวกันการลงทุนที่เปลี่ยนนะทำให้ผลตอบแทนเปลี่ยนเนี่ยแผนเกษียณก็ต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ตามถ้าผลตอบแทนมันต่ำลงก็หมายความว่าพอร์ตที่เราสร้างเพื่อที่จะเอาเงินลงทุนเนี่ยไปใช้จ่ายตอนช่วงเกษียณเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะน้อยลงอาจจะต้องเริ่มดำเนินการแผนอื่นควบคู่ไปด้วยเช่น ในเรื่องของการที่จะต้องเสาะหาแหล่งรายได้อื่น
อืม
นะครับหรือแม้กระทั่งตอนที่เรายังไม่เกษียณเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมตัวในการที่จะหาอาชีพเสริมหรืองานอดิเรกที่สามารถเพิ่มรายได้ได้นะครับมา balance ควบคู่ไปถึงวันหนึ่งพอผลตอบแทนลดเราก็ต้องลดมาตรฐานการใช้ชีวิตลงมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกท่านลองใช้บริการกับนักวางแผนทางการเงิน
อืม
CFP ดู